ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทาง ฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันที่ยี่สิบหกนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่น้อง ก็รอบแรกนะคะ รอบพิเศษหกสี่นะคะหกสี่รอบแรกหกสี่มาตัว วิ่งนะคะ แอดเจาะไม่เข้านะคะ ส่วนรอบพิเศษบนนะคะห้าห้าศูนย์นะคะ เน้นรูดที่ห้าก็มานะคะ มารอบแรกนะคะ รอบแรกก็โอเคแล้วนะคะ พี่น้องเข้าห้าศูนย์นะคะ ส่วนรอบปกติสี่หนึ่งนะคะ มาตัววิ่งอีกแล้วเลือกคู่ผิดนะคะ พี่น้องจ๋า แอดเจาะไม่เข้านะคะ ส่วนรอบปกติบนศูนย์สี่อีกแล้วมาอีกแล้วนะคะ พี่น้อง ตัวเด่นเนี่ยมาเป็นตัววิ่งน่าเสียดายนะคะ พี่น้องแอดเจาะไม่เข้าเนาะ ส่วนรอบ วี ไอ พี เจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งก็ไม่มานะคะ แปดสามนะคะ มาตัววิ่งอีกแล้วนะคะ สรุปนะคะเข้าแต่รอบพิเศษบนนะคะห้าศูนย์นะคะ พี่น้องห้าศูนย์ตรงๆนะคะ เน้นรูดมาตั้งแต่รอบแรกนะคะ พี่น้อง สรุปนะคะเข้าแต่รอบ พิเศษบนห้าศูนย์นอกนั้นหลุดหมดเลยนะคะ พี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ามารอบแรกก็โอเคแล้วนะคะ แต่สำหรับเก้านะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋ารับชมด้วยความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ พี่น้อง สำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนห้าปีหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะเจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ พี่น้องจ๋า กับช่องแอดเพียรพารวยชาแนลนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สูตรวัดใจนะคะ เด่นเจ็ดกับเด่นสองนะคะ วิ่งศูนย์ วิ่งเก้า วิ่งสามนะคะ ตัววิ่งเนี่ยไม่ค่อยจะหลุดนะคะ มาจับคู่กันนะคะ เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เอา เจ็ดสองนะคะ ก็ไม่มากเกินไปนะคะ เพราะว่า จะจับให้เด่นละห้าคู่เท่านั้นนะคะ พี่น้องก็ไม่ได้เจาะหลายคลิปนะคะทำแค่ สองคลิปนะคะ ก็จะมีคลิปสูตรเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็คลิปสูตรวัดใจเท่านั้นนะคะ ไม่ไม่เยอะนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรเม็ดเดียวก็เม็ดเดียวจริงๆนะคะ ถ้าเข้าก็ดีใจกับพี่น้องที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ สำหรับสูตรวัดใจนะคะ ก็ไม่ค่อยจะหลุดนะคะ พี่น้องส่วนมากก็จะมาบ้าง มาตัวเด่นบางทีก็เจาะกระโดดบ้างข้ามบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ แล้วแต่พี่น้องจะเลือกเอานะคะ ว่าจะชอบตัวไหนเนาะ พูดมากไปแล้วเนาะแอดกระได สำหรับเด่นสองนะคะสองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองเก้านะคะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะ ฝนทางชุมพรก็ตกดีดีนะคะพี่น้องจ๋า ลมก็แรงนะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมีเจ็ดเก้านะคะส่วนพี่น้องสายเจาะนะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดแปดนะคะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเจาะที่แอดชอบก็พี่มาพี่น้องก็สามารถ ไปรูดไปฟันได้นะคะเจ็ดสองนะคะ ส่วนสองก็จะชอบไปที่สองศูนย์ สองสาม สองเก้านะคะ พี่น้องจะถามใช่ไหมคะว่ารูดตัวไหนรูดเน้นรูดนะคะ เน้นรูดเจ็ด เจ็ด เจ็ดนะคะ สองก็ชอบนะคะบวก สอง สอง สองด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเผื่อมาทั้งคู่นะคะ ตัวนี้ก็ชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกนะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะมีความสุขนะคะเฮงเฮงรวยๆปังๆทุกท่านเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ